สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับแพรและนี่คือฉันเรียนแฟชั่นที่มิลาน podcast episode ที่ 21 วันนี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่อง COLLECTION ค่ะ มีใครๆเคยสังเกตบ้างไหมว่าเราจะพูดว่านี่ COLLECTION ใหม่มาแล้ว COLLECTION นี้เขาจะมีอะไรกันนะอะไรเงี้ยในวงการแฟชั่น ก็สำหรับน้องๆที่ยังใหม่ในเรื่องนี้เนาะ แพรจะมาอธิบายให้ฟังว่า COLLECTION เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ใน วงการนี้เราใช้ ขั้นตอนยังไงบ้าง และมีขั้นตอนอะไรบ้างในการทำ COLLECTION ออกมา1 COLLECTION ก่อนอื่นเลยนะคะ ความหมายของ COLLECTION เนี่ยในภาษาแฟชั่นเวลาเราพูดถึงเรื่อง COLLECTION นู้น COLLECTION นี้เนี่ย มันก็คือการออกแบบเสื้อผ้าหลายๆชิ้น ก็คือมีทั้งเสื้อกางเกงกระโปรงชุดเดรสนู่นนี่นั่นออกมา ซึ่งมีได้ตั้งแต่แบบ อาจจะประมาณ10ชิ้นรวมกันได้ประมาณ5ลุค หรือว่าอาจจะมีแบบโหเยอะมากๆจนรวมกันเป็น100ลุคก็มีแบบถ้าเราลองไปเปิดพวกVogue Runway อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าดูแบบ Fashion Week อะไรเงี้ย เราจะพบว่าแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาทำกันตั้งแต่ 50 ถึง 100 เลยก็มีแบบ 50 80 100 ลุคอะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นใน1ลุคมันก็ไม่ได้มีเสื้อแค่ตัวเดียวเนาะ มันก็มีแบบ2ชิ้น บางทีก็3ชิ้น ฉะนั้นเป็น COLLECTION ที่แบบใหญ่มากๆ ถ้าพวกเราอย่างเราเรียนแฟชั่นใช่ไหมคะ เด็กทำ thesis จบก็อาจจะทำที่6ตัวหรือว่า8ตัวหรือว่า12ตัวนี้ก็แล้วแต่ พวกนี้ก็ มีเสื้อผ้าหลายตัวเหมือนกัน ทีนี้ สิ่งที่มันจะทำให้ชุดหลายๆตัวเนี่ยมันกลายเป็น COLLECTION เนี่ย มันก็คือมันต้องออกแบบภายใต้ธีมเดียวกัน ก็คืออาจจะมีหัวข้อธีมหลักธีมหนึ่งว่าเราจะออกแบบมันภายใต้คอนเซปต์อะไรเนาะ แล้วก็จะใช้วิธีการเชื่อมโยงกันของเสื้อแต่ละตัว อาจจะ มีความคล้ายกันที่รูปทรง คล้ายกันที่การใช้ผ้าชนิดเดียวกัน ใช้ผ้า ที่มีความใกล้เคียงกัน ใช้ผ้าสีเดียวกัน ใช้ลวดลายแบบเดียวกัน ลวดลายที่มีเรื่องราวเดียวกัน เช่น ถ้าสมมติว่าแพรทำ COLLECTION เกี่ยวกับ สวนดอกไม้ยกตัวอย่างแล้วกันค่ะ แพรอาจจะบอกว่าโอเคแพรอยากให้มันดูน่ารักหวานๆ ฉะนั้นเสื้อผ้าทุกตัวก็จะมีกระโปรง มีลูกไม้ มีกระโปรงที่บานๆหน่อย ฉะนั้นจะไม่มีแบบอยู่ๆก็ออกมาเป็นเสื้อแบบแนว Lady Gaga แทรกมาใน COLLECTION นั้น แล้วก็อาจจะมีลายดอกไม้อยู่ในนั้น มีลายดอกกุหลาบที่เป็นกระโปรงอ่ะ แล้วก็มีเสื้อลายดอกกุหลาบเหมือนกัน ทุกอย่างที่มันเชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยค่ะ รวมๆกันออกมาเป็น5ลุค 10ลุคอะไรเงี้ย ก็คือเนี่ยแหละค่ะ1 COLLECTION ที่เห็น เราเข้าใจกันเนาะ ทีนี้แบ่งในแบรนด์แฟชั่นนะคะใน1ปีเนี่ยเขาก็จะแบ่ง การ ทำ COLLECTION แล้วกันออกมาเป็น2 COLLECTION ใหญ่ๆ นั่นก็คือ Spring Summer แล้วก็ Autumn Winter ถามว่าที่ต้องแบ่งแบบนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าอย่างประเทศไทยเราเองเราก็มีแค่ร้อนร้อนมากแล้วก็ฝนตกเนาะ อาจจะมีหน้าหนาวนิดหน่อยอะไรเงี้ยบนแบบขึ้นไปบนดอยหรือว่าภาคเหนือ แต่อย่างภาคใต้หรือว่ากรุงเทพเองก็หนาวไม่เท่าไหร่เนาะเราก็ไม่เห็นความต่าง แต่อย่างเมืองนอกเองเนี่ย โหเสื้อผ้าหน้าร้อนกับเสื้อผ้าหน้าหนาวนี่คือคนละเรื่องเลยอะฉะนั้นจะใช้ ชุดเดียวออกแบบตลอดทั้งปีมันก็ทำไม่ได้เนาะผ้าบางชนิดมันก็ไม่กันหนาวเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบ่งไว้ Spring Summer แล้วก็แบ่งเป็น Autumn Winter ก็คือฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวไว้ด้วยกัน ทีนี้เราจะพบว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาก็อาจจะมี Pre-Fall แล้วก็มี Cruise Collection Resort Collection เข้ามาด้วย อธิบายให้ฟังถึงเรื่องการทำ collection นิดนึงเลยละกันจะได้อธิบายรวมๆกัน เวลาเราดู Fashion Week อะค่ะ เราจะพบว่าเสื้อผ้าที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับช่วงที่เราจะต้องใส่เนาะ อย่างเดือนกุมภาพันธ์แพตตีว่ากุมภาพันธ์ปี 2020 เนี่ยค่ะที่จะถึง COLLECTION ที่เราจะได้เห็นเนี่ยจะเป็น COLLECTION Autumn Winter ปี 2020-2021 นั่นก็คือจะเป็นเสื้อผ้าที่เราจะได้ใส่ช่วงปลายปี ไม่ใช่เสื้อผ้าที่เราจะได้ใส่ตอนนี้ แต่ว่าเสื้อผ้าที่จะไปวางในช็อปเนี่ยมันจะเป็นเสื้อผ้า Spring Summer 2020 ซึ่งเป็น COLLECTION ที่เราเห็น ตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้วคือปี 2019 งงไหม พูดให้ฟังใหม่ทีหนึ่งเผื่อไม่เคลียร์ กุมภาพันธ์เนี่ย กุมภา2020 เนี่ย เราไม่ได้ดูเสื้อผ้าที่เรากำลังจะได้ใส่ทันที เรากำลังจะดูเสื้อผ้าที่เราได้ใส่ ในปลายปี แต่ว่าเสื้อผ้าที่เราจะได้ใส่เนี่ยค่ะ เราเห็นไปละตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้ว สาเหตุที่เขาต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่า เขาต้องมีเวลาให้ buyer เนี่ยได้เห็นสินค้า แล้วก็เลือกที่จะสั่งเข้าไปขาย อย่างเราเห็นเสื้อผ้าของหลาย ๆ แบรนด์ไปขายในห้างบ้าง ขายในช็อป ขายใน select shop แบบแบรนด์ที่เขารวม multi brand เนาะ ขายใน อะไรอีกดีอะ <laughs> ขายในช็อปคนอื่น ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมี buyer ของห้าง buyer ของร้านนั้น มาดูแล้วก็มาสั่งสินค้าจากแบรนด์แบรนด์นั้นไปขาย ไม่พูดถึงแบบแบรนด์ตัวแบรนด์เองที่มาเปิดช็อปแล้วกัน เพราะอันนั้นเขาก็แบ่งไว้อยู่แล้วว่าเขาจะมี item อะไรบ้าง ซึ่งในแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น อย่างแพรเคยอยู่มิโซนี่ใช่ไหมคะ มิโซนี่ที่อิตาลีเนี่ยเขาก็จะมี buyer ที่เอานำเข้าเสื้อผ้ามิโซนี่เนี่ยมาขายในไทย ฉะนั้น buyer คนนี้เขาก็จะเป็นคนเลือกอยู่ดีว่าจะเอา เสื้อผ้าตัวไหนของมิโซนี่มาขายในไทย เพราะว่าลูกค้าในไทยอาจจะไม่ได้ชอบเสื้อผ้าแบบเดียวกันกับลูกค้าในญี่ปุ่นในอิตาลีในอเมริกาเป็นต้น ฉะนั้นเขาก็เลยเผื่อเวลาให้ buyer ได้เห็นแล้วก็เตรียมเรื่องการสั่ง แล้วก็เขาก็จะได้เตรียมเรื่องกำลังผลิต อย่างเราเห็นเสื้อผ้าในโชว์เราก็จะรู้สึกว่า ใครมันจะใส่อะ ต้องอธิบายอย่างหนึ่งว่าเสื้อผ้าในโชว์จะไม่เหมือนกับเสื้อผ้าที่เขาจะเอาไปขายจริง ในขณะที่ เราทำเสื้อผ้าสำหรับโชว์ใช่ไหมคะ ซึ่งจะเป็นเสื้อผ้าที่มีแค่ตัวเดียวนะตอนนั้นเขารีบทำตอนนั้นเลยอะไรเงี้ย เสื้อผ้าที่จะต้องส่งไปวางในร้าน ซึ่งเป็นของ COLLECTION ก่อนหน้าเนี่ยเขาก็ run ไปเขาก็ส่งของพวกนั้นไป แล้วก็จะมี staff หลังบ้านที่เขาจัดการถึงเรื่อง product line ว่ามันจะมี item ชิ้นไหนบ้าง อย่างเช่นเสื้อสียกตัวอย่างค่ะเสื้อสีชมพูสดตัวนี้จะไปอยู่ในโชว์ ในขณะเดียวกันเสื้อหน้าตาแบบเดียวกันรูปแบบเดียวกันอาจจะออกมาเป็นสีดำสีขาวขายเพิ่มใน shop อีก แล้วก็ตัว buyer คนเนี้ยเขาก็ตัว buyer ที่มาสั่งเนี่ยเขาก็จะได้เห็นทั้งหมดที่มีเพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าเขาจะซื้อเสื้อตัวไหนอะไรเงี้ย อธิบายอีกนิดนึงเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่อง pre-fall กับ cruise ไป pre-fall เนี่ยก็คือจะเป็น collection ขั้นกลางระหว่าง เขาเรียกว่าอะไรดี collection ขั้นกลางก่อนที่จะมาถึงฤดูใบไม้ร่วงก่อนที่จะมาถึง fall winter ค่ะ ในขณะที่ cruise กับ resort ก็จะเป็น collection ที่ออกมาก่อน หน้าร้อนเนาะ สาเหตุที่เขาทำออกมาส่วนหนึ่งก็คือเหมือนเพิ่มยอดขายให้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราท่องเที่ยวเยอะขึ้น แล้วก็ เราจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ฉะนั้นโอ้โหถ้าต้องมานั่งรอเราต้องการความเร็วอะต้องมานั่งรออีกทีครึ่งปีเลยถึงจะได้มีเสื้อผ้าใหม่ เราจะเปลี่ยนใจไปซื้อพวก fast fashion อะไรมาใส่มากขึ้น เขาก็เลยรู้สึกว่าเออ งั้นทำ collection ขั้นกลางไว้ด้วย เพื่อที่จะกระตุ้นยอดขาย แต่ collection resort collection pre-fall เนี่ยจะเป็นเหมือน collection เล็กๆ มากกว่า ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการเหมือน spring summer autumn winter อะไร ถ้าพูดถึงเรื่องกระบวนการการทำงานออกแบบ collection แพรก็ไม่กล้าบอกว่าทุกแบรนด์จะเป็นแบบนี้ละกัน แต่ว่าจากประสบการณ์ที่เคยไปฝึกงานมาอย่างเงี้ย วิธีการก็คือหนึ่ง Creative Director ก็จะคุยธีมกับ Head Designer ก่อน Creative Director จะเป็นคนคุมภาพรวมของงานสาย Creative ทั้งหมด ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนาะเขาก็จะคุยกับ Head Designer ว่าอยากให้ธีมออกมาเป็นยังไง แล้ว Head Designer ก็จะเอาธีมเนี้ยไปต่อยอดออกมาเป็น ลวดลายทรวดทรง วัสดุที่ใช้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมาคุยกับทีมดีไซเนอร์เหมือนที่แพรเคยเล่าให้ฟังไปใน EP ก่อนๆเนาะ ทีมดีไซเนอร์ก็จะกระจายงานกันทำ คนนี้อาจจะไปทำเรื่องผ้าถัก คนนี้อาจจะไปทำเรื่อง งานลวดลาย อีกคนหนึ่งอาจจะไปทำเรื่อง เสื้อผ้าสายสปอร์ต หรือว่าบางคนก็อาจจะรับผิดชอบโปรเจกต์เล็กๆที่มาระหว่างปีนั้นนะอย่างเช่นอาจจะมีแบบเสื้อผ้า charity อะไรเงี้ย หรือออกแบบชุดให้กับคนดังอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมาแทรกๆแบ่งหน้าที่กัน ออกแบบทุกคนออกแบบนู่นนี่นั่นเสร็จมาเรียบร้อย ก็จะทยอยทยอยดูกันมากกว่า เขาก็จะนัดประชุมกันอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะทุกสัปดาห์ทุก2สัปดาห์ แล้วก็ Head Designer ก็จะเป็นคนเลือกว่าอยากจะได้ชิ้นไหนอะไรดีก็แปะบนบอร์ด แล้วก็สลับเปลี่ยนอะไรเงี้ยตลอดเวลา พอเราเคาะเสื้อผ้าออกมาแล้ว ซึ่งก็จะต้องให้ช่าง pattern ช่างเย็บอะไรเงี้ยขึ้นตัว prototype ออกมาให้ดูเนาะตัวอย่างชุดออกมาให้ดู จับ เขาเรียกว่าอะไรความยาวทรงอะไรเงี้ย happy ละจนกระทั่งออกมาเป็นเสื้อในตัวนั้นแล้วเนี่ย พอเวลาจะไปถึงช่วงโชว์เนี่ย เราก็จะมีสไตลิสต์ มาจัดการอีกทีหนึ่ง ซึ่งเขาจะทำกันแค่2-3วัน <laughs> ก่อนที่จะมีโชว์ของตัวเองในมิลานแฟชั่นวีค สมมติว่าแพรโชว์โชว์ของแบรนด์เนี่ยมีวันเสาร์แล้วกันค่ะ ก็จะเพิ่งแบบมานั่งเลือกกันทั้งหมดเนี้ยประมาณแบบวันพฤหัสอะไรเงี้ย <laughs> พุธพฤหัสอะไรเงี้ยทุกคนก็จะมาลอง mix and match เสื้อผ้าที่มีใน COLLECTION นั้น cross กันไป cross กันมาดีไซเนอร์ ก็จะช่วยกันดูกับสไตลิสต์ว่าเอออ่ะงั้นเราจากตัวนี้เป็นกระโปรงลองไปเปลี่ยนเป็นเสื้อแทนดูไหมอะไรเงี้ยก็มีแล้วก็จะมีทีมช่างที่เย็บแล้วก็เปลี่ยนให้ตอนนั้นทันทีเลย แล้วก็จะมีแบบ fitting นางแบบ คือทุกอย่างมันเร็วมากค่ะ นางแบบก็จะมา fitting ในช่วง 1-2 วันก่อนหน้าโชว์แบบแค่ลองใส่ว่าโอเคเนี่ยพอดีทรงกับนางแบบคนนี้ละ เหมือนบางคนอาจจะแบบตัวเล็กกว่าที่คิดอะไรเงี้ย ช่างก็ต้องไปเก็บงานให้มันใส่ได้พอดีกับนางแบบคนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็รีบทำภายในช่วงเวลาไม่กี่วันก่อนโชว์เลย แล้วก็โชว์ สั้นๆก็คือแค่นี้เลย ฉะนั้นถ้าใครยังรู้สึกว่าไม่มีไอเดียเกี่ยวกับ COLLECTION ตอนนี้ก็ได้ไอเดียไปแล้วเนาะว่าเสื้อผ้ากว่าจะมาเป็นหนึ่ง COLLECTION เนี่ย มีกระบวนการที่ ทำกันแบบนี้ ไม่อยากเจาะ detail เพราะว่า อันนี้ให้เห็นแค่ภาพรวมละกัน แล้วก็ จะได้รู้ว่าถ้าต่อไปเวลามีคนบอกว่า you ต้องออกแบบเสื้อผ้าให้เป็น COLLECTION นะ เราจะต้องออกแบบยังไงนะ ยังไงวันนี้ก็คุยกันสนุกๆละกัน ขอบคุณที่ฟังฉันเรียนแฟชั่นที่มิลานพอดแคสต์ แล้วเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ